ถ่ายนิ่งนะบ่ วิจีวิเจ้าบ่
ทำตัวเนี่ย แจกทุกทีมดิ
จะยกตัวใดขึ้นข้างบน
ฮะ ยกขึ้นหัวหมูนี่แหละ
เออ เอาแต่หัวหมู เอายกบนนี้ก่อนจ้ะ
ก่อน
สาธุ
แม่อ่อน จีงแล้ว แม่ที่เจ้า เจ้าแสนเฮง เจ้าวัวบุญวัวเทียนอ่อนเกิด ไอ้
ชาติหน้า เกิดเป็นปุ้ยเด้อ
เทวดาเกิดมา เสน่ห์ก็อ่อนใน
เกิดเป็นเทวดา
เอปลัวเอมอนเตนุเท่าแม่เท่า ปลาดีเจ้าแสนเอง เจ้าแสน
ตัดเราไว้ไว้
นี่ก็
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อ่อนเจ้าวัวบุญวัวมา ก็เลย อ่อนเท่าแม่เท่าบุญจาบุญงวด แล้วก็เอ เดนั่งไป จริง จริงบุญแล้วแล้ว จริงบุญแล้วแล้วก็เอเจ้าเดนุเท่าแม่เท่าสามประการ คือวัวบุญวัวเตียนแล้วเฮ้ย แล้วก็จะดังบุญจะเส้นสาร จะได้บุญจะเส้นสาร แล้วก็จะว่าคำว่าคุณบารมี บารมี สิ่งใดที่คิด สิ่งใดที่กระทำก็อ่อนก่อนเจ้าร่ำรวยมั่งมีศรีสุข และไอ้ความศักดิ์สิทธิ์ความมาก็อ่อนกูนางพลัวนางหมออ่อนในหลายที่กูพลัวกูนางได้ก็ชุ่มเย็น มั่งมีศรีสุขตลอดไป นี่ก็
อยู่ในไทยก็ให้เขาร่ำเขารวย
เท่าไม่เท่าให้ก็เกิดมารู้เดิมเนาะ แล้วก็วัวก็เจ้าอ่อนจะจ่าจังหวัดจันเตนี่ก็อ่อนก็เจ้าไกลเล็กไกลเบอร์เจ้าครบนะ อ่อนมั่งมีศรีสุขครบนะ
แมงวันก็ช่างมันเถอะ มันช่วยไม่ได้แล้ว
สิ้นเปอแล้ว
คือว่ามันมีหม่องว่าง
อยู่ในไม่เท่า
ยังไกล
ตั้งให้กัน ตั้งให้ได้
ยับเข้าไปไกลๆ
ตู้โดย ตู้โดย
7 กิโลเลยแล้วเนาะ
บุญเจ้า
อัดนอนเลยนะ
บุญปลอนี้ บุญโอยบุญกา
ย่างให้ดู ตามให้กัดกา
มีว่าคันมันหูจัก
กะเพรา กะเพรา
กะเพราครับ กะเพรา
ทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญขึ้นมาก่อน ติดเอ็ด
กินไปแล้วถาดนึง นั่นสับปะรด
มวยบ่ เอ้มวยบ่
รวยดาลัง
เออแน่ รวย
รวยแน่ มาทุกคนยังตึบเนาะไปอยู่
เนี่ยนี่ฮะ ถึงฮะ
บ่เห็นนะ บ่อยู่บนนี้ก็มีเลย มันเก็บใส่จานนะ โอ้ย เงือไปแล้ว
ในผักในเปียซอยเจ้า อะ ผักซอย
นี่เปิดมันเบิดให้ตอบโดดมันไง ผักเนี่ยโดดป้องเลยเด้อ
สาธุ อาเจิมจะจ่าจะวัวซื้อกันแน่ อาจิงเอพวกเอมอเจ้า วัวบุญวัวเตียน สร้างความเป็นสิริมงคล สร้างความชุ่มเย็นให้กับ
เถ้าแก่ข้างนอกบ้านนะ
ครอบครัว ขอให้มีสุข มีอันนี้ ขอบคุณ
เข้าหูแล้วมาเองเหรอ
โอ้โห ไปบอกเลยดูวัน
เป็นปลอลิเด้อ บุญปลอลิ เจ้าอ่อนจ้าเบียร์ปลอ ก็ผู้ใหญ่ใจดีเราช่วยสนับสนุนคะแนนมาให้พ่อใหญ่แสนรักมาขึ้นศาลประกำ ได้ทำบุญทำทานให้เป็นสิริมงคลแก่งาช้าง แก่ พลายแสนรักที่ได้ล่วงจากเราไปแล้ว วันนี้ก็ได้นำไก่สองตัว นำปลาสองตัว นำหัวหมูสองหัว แล้วก็มีผลไม้มาให้พลายแสนรักกิน มาให้ตากิน อันนี้ก็สาธุ โอเค สาธุ ยืมทำให้เขาอุ้ย ปลาเมืองปลามา มีที่ มีที่มาลงเล่นวัวด้านหลังวัวเสียมไส้บนในกบนะ ปลาเมืองปลาหมอ วิ่งตกเมียตุน โอ้ เมียลุงกบนะ โอ้ย เสียมไส้กบนะบนนี้ เยียดานพุทธ เยียบเก โอ้
อ่านมันมวย
เนี่ย ตักบักตักบอจะงวดเออเนี่ย จ่าจะงวดจะนม ก็ในแอร์จริงเจ้าสับปะกำวัวบุญวัวเตียนอ่อนรั่วอ่อนไอ้คำไอ้คูณ ปลากระดูกก็อ่อนไอ้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้บุญเนี่ยก็ชุ่มเย็นบนไกล เย็นบนไกล ก่อนเจ้าจะกู้ก็คนร่ำรวย
ทุกใบเนาะ ทุกงวด
น้ำส้มน้ำหวานนี่
รางวัลที่หนึ่ง มันถือ 23 23
เบียร์ เบียร์
สองตัว
สอง โอ้ย ดู
เสียตั้งแต่
ผู้ใหญ่เราสนับสนุนเจ้าละ ซอเฮงก็เบียร์ไปปัน เดี๋ยวปลาลีปลาบัวเติ้น
เอามาเลี้ยงตาทวด ยายทวด
เจ้าทำธุระ คนมั่งมีศรีสุข ครอบครัว จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สมชายกับนัก สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยมหาศาล คิดสิ่งไหนให้ได้สิ่งนั้น เจียจริงเท่าจีเบียร์หรอ คุยจาตึงยวง เฮ้ย ต้องเบียร์ไปกลับบ่ บ่จีจวดอาจจะเทแล้วกู
อย่าจะงวดเด้อ หนูเฒ่า โอ้ย นี่เสี่ยจอย เอามาถวาย
เสี่ยจอย 100 ล้าน เสี่ยจอย 100 ล้านบ่
แมวเจ็ดสี
แมวเก้าชีวิต
ไปตามดู
ชีวิต
เดี๋ยวเป็ดตะคอเจ้าเนี่ยแม่ผู้ช่วย จะฝากคนเฒ่าเรา เวียจริงเวียใช่
เขามีนั่น เอาเข้าไปข้างใน
อันนี้ฝากให้เป็นของ
ให้เป็นศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิริมงคล
ให้ลูกให้หลาน
อวยปลายมันไปทางนี้ออกนะ
ประกันนะครับ ประกัน
โอ้ จิตส่งจุดมาตัวนี้ โอ้ ปีดู
เอาคนเขามาให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ถือ
ได้ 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 ความได้ดู ความดูเท่าเลย โอ้ ปีเลยดู ดึงมาต่อมา โอ้ ครูบา อยากบืนวัวล้อนะเนี่ย ของให้กูแล้ว ของก้อนของเจ้าเนาะ ของเจ้าก็สืบทอดที่เขาเอาเจ้าต่อที่สุดเนี่ย จีนี่ไอ้
ไม่เป็ดบ่เลยบ่ไงจอย
ฮะ
เป็ดบ่เลย
เป็ดบ่เนี่ย รุมดัว
บ่เจ้าตัวไหน
อ้าว งวดเดียวงวดจืนเด้อ งวดครั้งที่สองเลย โอ้ยเด้ โอ้ย จ่าจะว่า แล้วก็อ่อนกับเจ้าบุญ ดุงกูบุญกะเตะ ทำไมเด้อ เอาบุญอะจริงทำไมถึง ทะเตะทะยิง
เราเนี่ย ตัวเท่าจะตื่นบ่
ฮะ
เนี่ย ตัวเท่าจะตื่น
แงกะเตะอยู่
ฮะ
แงกะเตะ
เตะเมียตื่น
ก็ต้องโห้ย
เตะเลยเมียเลยบ่
โอ้ บ่ว่านั่งวางไปอ่อน ยุงอ่อนนั่นยุง 700,000 ไป ปีใหม่อ่อนตื่นให้ไป
โอ้โห เอ้ย ฮะ มันไปบ่
บอกบุญเด้อ ก็เจ้าทะเตะทะยิง บุญกูลมเนี่ย กูเลาะเนี่ยก็มาเซ็นมาใส่ เตะไปของนางรุ่นก็ดี นางรุ่นเราคุยก็ตาเราก็ตาแตะเช่าตัวจามาบนแกงเราถึงจ้า เราออกเนาะ
ใช่ เขาตอนนั้นเขารวยแล้ว
เราออกแล้ว เราตอน
ได้หลาน
เช่าปลามาเราออกแล้ว
เขาได้นี่เขาพ่อแล้ว เขาพ่อ เอง ก็อีว่างหาพ่อไปเกิด
งวดยังงวดจนครั้งที่สามเด้อ แสดงงวดพวกเจ้าบุญดี แสกทางดวงตื่น เอา งวดแล้วงวดตื่น งวดจนละอ่อนรับอ่อนรวนอ่อนบูเลยเนาะเฒ่าเอ้ย เนาะทวดเอ้ยนี่ ก่อนเจ้ากูออบกูบ่มั่งมีสีสุขอ่อนเจริญ ลัวก็อ่อนจะแงดซุ่มเย็น เฒ่าแม่เฒ่าครบนะตอนอ่อนสุขภาพแข็งแรง อยากอีหญิงอีเต ศึกษาครบนะอ่อนบัวจาซอกครบนะทะเตทะยิงดีให้เนาะ เจ้าบัวจาเองอีบุญได้ หมดเสร็จแล้วก็ เลี้ยวเตะเลี้ยวยิง ล้างมือล้างเท้า ลูกหลานที่อยู่ข้างล่างขึ้นศาลประกำไม่ได้ลูกสะใภ้ลูกอะไร ญาติทั้งหลายก็รอกินอยู่ข้างล่างอยู่ ให้ข้างล่างกินอีกอยากกินแล้ว
ครับ ไปเลย
เพราะปลีไก่นั่ง นั่งไปอนาถไอ้ดัวไก่
มาใครผู้ช่วย ทานพอเลย
ได้บ่เราไอ้เว้ย